งานของบริการสื่อโสตซึ่งเป็นบริการที่มีให้บริการในห้องสมุด หอสมุดกลางจะให้บริการอยู่ที่ชั้น 6
บริการสื่อโสตทัศนวัสดุ 1. บริการยืมคืนสื่อโสตทัศนวัสดุ ได้แก่ซีดี ดีวีดี 2. บริการฉายวิดีทัศน์ 3. บริการห้องเคเบิลทีวี 4. บริการห้องประชุมยันทอง สามารถบรรจุผู้ใช้บริการจำนวน 80 ที่นั่ง โดยมีรายละเอียดการให้บริการดังนี้ 1. การให้บริการยืมคืนสื่อโสตทัศนวัสดุ สามารถยืมซีดี ดีวีดี โดยมีรายละเอียดการให้บริการดังนี้ 1. บริการยืมคืนสื่อโสตทัศนวัสดุ สามารถยืมได้ คือซีดี ดีวีดี โดยใช้บริการยืมคืนที่เคาน์เตอร์บริการยืมคืนชั้นหนึ่งของหอสมุดกลาง สามารถยืมได้จำนวน 3 รายการ 3 วัน หากผู้ใช้บริการยืมเกินกำหนด ต้องชำระเงินค่าปรับวันละ 5 บาท ต่อ 1 รายการ ต่อ 1 วัน ขั้นตอนการใช้บริการสื่อโสตทัศนวัสดุ 1. ค้นหารายชื่อสื่อโสตทัศนวัสดุ จดเลขเรียกหนังสือ 2. กรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์มให้ครบถ้วน 3. ยื่นแบบฟอร์มให้กับเจ้าหน้าที่ พร้อมแนบบัตรประจำตัวนักศึกษา 4. เข้าใช้สื่อต่างๆ ที่กำหนดไว้ในแบบฟอร์ม 5. เมื่อผู้ใช้บริการใช้บริการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถนำสื่อมาคืนที่เจ้าหน้าที่และพร้อมรับบัตรคืน